ช่วยล็อกความชุ่มชื้นในผิว ผิวคือสุขภาพและสุขภาพก็คือผิวนั่นเอง Atomy Body Lotion ชิ้นนี้ครับ ไม่ได้พูดจากความรู้จักว่ามันสบายผิว แต่เพราะนี่มีสมุนไพรอยู่ สวัสดีครับ Atomy Curator ลีอึนซังครับ อย่าไป ผมอยู่โดยไม่มีคุณไม่ได้ อย่าไป อย่าไป อย่าไปนะ บอกใครให้ไม่ไปนั่นแหละครับก็ความชุ่มชื้นที่อยู่ในผิวของเราไงครับ ตัวที่จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิว และสร้างผิวให้เรียบเนียนและชุ่มชื้น ผมจะแนะนำตัวเอกของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ATOMY Body Lotion ครับ แต่ละคนต่างก็มีเป้าหมาย และคงจะมีสิ่งในอุดมคติสักอย่างกันอยู่แล้ว ผิวก็เหมือนกันครับ ผิวในอุดมคติคือผิวที่เรียบเนียนชุ่มชื้น หรือที่เขาเรียกว่าผิวเซรามิก หรือผิวเด็กนั่นเอง คุณพยายามแค่ไหนเพื่อให้ได้ผิวแบบนั้นมา โดยส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสกับผิวหน้า คงจะไม่ใส่ใจกับผิวกายกันสักเท่าไหร่ แต่ผิวกายก็เป็นผิวหนังเหมือนกัน เหมือนกับหน้าเรา ผมเคยมีช่วงที่ผิวไม่ดีเลย ตอนนั้นที่รู้สึกก็คือ ผิวคือสุขภาพ และสุขภาพก็คือผิวนั่นเองครับ เหมือนกับสุขภาพที่เราต้องรักษาอย่างสม่ำเสมอ ผิวก็ต้องได้รับการดูแล ผมคิดว่าขั้นตอนแรกที่สำคัญสำหรับผิวคือความชุ่มชื้นครับ ถ้ามีโลชั่นที่มีกลิ่นหอมให้ความชุ่มชื้นดี และยังทาผิวได้อย่างเบาสบาย ก็คงจะดีมากนะครับ และนั่นก็คือ ATOMY Body Lotion นั่นเองครับ ราคา 280 บาท 3,000 PV เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะครับ ถ้าปั๊มหนึ่งครั้ง เนื้อผลิตภัณฑ์เป็นแบบโลชั่นครับ เวลานวดวนๆ แล้วจะซึมเข้าสู่ผิว ให้ความรู้สึกว่าซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดี พอเห็นแบบนี้จะคิดว่าพวกมอยเจอไรเซอร์ควรมีความหนืด แต่นี่มันซึมง่ายสบายผิวมากเลย มันจะคงความชุ่มชื้นแป๊บเดียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังกันนะครับ ในนี้มี Essential Oil สกัดจากส้มธรรมชาติอยู่ มันจะสร้างเยื่อบางๆ ปกคลุมผิว ช่วยกั้นไม่ให้ความชุ่มชื้นระเหยออก แถมตอนทาก็ยังสบายผิวอีกด้วย ปกติมอยเจอไรเซอร์จะมีความหนืดๆหน่อย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก แต่ตรงนี้เรามีสมุนไพรประกอบอยู่ 8 ชนิดด้วยกัน และให้ความรู้สึกเย็นสบายตอนที่ทาครับ ผมจะบอกชื่อสมุนไพร 8 ชนิดให้ฟังนะครับ คาโมไมล์ ลาเวนเดอร์ คาวทอง ผักเบี้ยใหญ่ มัชเมลโล่ ยี่หร่า โหระพา และโรสแมรี่ มีสมุนไพร 8 ชนิดนี้ผสมอยู่ครับ ผมไม่ได้พูดแค่ความรู้สึกเฉยๆว่ามันเบาสบายผิว แต่เพราะมันมีสมุนไพรที่ให้ความเย็นสบายประกอบอยู่นั่นเอง และสมุนไพรก็ไม่ได้เอามาทำเฉยๆ แต่เราคัดเฉพาะสมุนไพรที่โตอย่างสะอาดตามธรรมชาติ สมุนไพรเป็นอะไรที่คนคิดว่าดีอยู่แล้ว ก็มีหลายคนที่นำมาต้มชากิน หรือบริษัทสกินแคร์ที่นำสมุนไพรมาผลิตเป็น herb therapy ซึ่งเราเอาสมุนไพรนั้นอัดลงไปในโลชั่นครับ สมุนไพรไม่ได้ให้แค่ความรู้สึกเย็นสบายผิว แต่ช่วยปลอบประโลมผิวด้วยครับ ไม่ว่าผมหรือทุกคนเราก็มีความเครียดใช่ไหมครับ และคนรอบข้างก็จะมาปลอบว่าใจเย็นๆ ภาษาอังกฤษคือ calm down calm down แบบนี้ใช่ไหมครับ ผิวเราก็มีความเครียดเช่นกัน เพราะมีสมุนไพร 8 ชนิดนี้ประกอบอยู่ เหมือนเป็นการรักษาผิวเลยล่ะครับ เพราะมีส่วนประกอบดีๆผสมอยู่นั่นเอง ถ้าใครคิดว่าผิวต้องการการปลอบประโลม ถ้าใช้โลชั่นนี้จะดีมากเลยล่ะครับ สมุนไพรที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวจะให้ประโยชน์กับคุณแน่นอนครับ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ปลอบประโลมผิว ทาผิวได้อย่างเบาสบายขนาดนี้แล้ว คงต้องซื้ออะโทมี่โลชั่นแล้วล่ะครับ และนี่ยังช่วยเรื่องการปรับความสมดุลระหว่างน้ำกับน้ำมันอีกด้วย หากต้องการคงสภาพผิวให้แข็งแรงแล้ว จะมีแค่น้ำไม่ได้ แต่ต้องมีน้ำมันและน้ำในปริมาณที่สมดุลกัน ผิวถึงจะแข็งแรงครับ แล้วจะเติมน้ำมันให้กับผิวยังไง Essential Oil สกัดจากส้มธรรมชาติของอะโทมี่จะทำหน้าที่นี้เองครับ ในผิวของเราจะมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้ว Essential Oil ก็จะโอบกอดจากด้านหลัง และบอกว่าอย่าไปนะ อยู่ข้างนอกผิวมันอันตรายนะ อยู่ที่นี่นะ แล้วความชุ่มชื้นก็ตอบว่าข้าทราบแล้วค่ะ อารมณ์ดีครับ อาจจะน้ำเน่าไปหน่อยนะครับ ด้วยประสิทธิภาพนี้จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไม่ให้ระเหยออกจากผิว คนที่ผิวแห้งมากหรือผิวชั้นในแห้ง ใครที่คิดว่าผิวเรามีความแห้งอยู่ จะบอกเลยว่าทุกคนจะเห็นผลลัพธ์ของมันแน่นอนครับ และถ้าลองดมกลิ่นดูแล้วจะได้กลิ่นส้ม เมื่อกี้ผมพูดถึงน้ำแอปเปิลไปแล้ว น้ำแอปเปิลนี้จะช่วยดูแลเซลล์ผิวที่ตายแล้วครับ ในร่างกายของเราที่ไหนที่ไม่ค่อยได้รับการดูแลที่สุดครับ หัวไหล่เข่าเท้า เข่าเท้า เราไม่ค่อยได้ดูแลเท้ากัน ถ้าเรามาลองดูเท้าที่เราไม่ค่อยจะดูแลกันแล้วล่ะก็ ตรงฝ่าเท้าจะมีหนังแข็งๆด้านๆอยู่ ถ้าเราไม่ได้ดูแลผิว ผิวก็จะหนาขึ้น แล้วก็จะเกิดการแห้งกร้านด้วยครับ เพราะมีน้ำแอปเปิลประกอบอยู่ จึงช่วยดูแลเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และทำให้ผิวดูเต่งตึงและชุ่มชื้นขึ้น แล้วน้ำแอปเปิลบริสุทธิ์นี้ยังช่วยให้ผิวเรียบเนียนและเงาวาวอีกด้วยนะครับ เราก็ศึกษาเกี่ยวกับ Atomy Body Lotion ไปแล้ว จะไม่พูดเรื่องเทรนด์เครื่องสำอางในช่วงนี้ก็ไม่ได้ ตอนนี้เทรนด์เครื่องสำอางพวกเมคอัพมียอดขายลดลงมากเลยล่ะครับ แต่สินค้าสกินแคร์มียอดขายเพิ่มขึ้นมากครับ ซึ่ง Atomy Body Lotion ที่ผมแนะนำวันนี้ก็เป็นสินค้าสกินแคร์ครับ ตอนนี้ผู้คนตระหนักเกี่ยวกับสุขภาพกันมากขึ้น ดังนั้นพอเราใช้ส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติ อย่างสมุนไพรธรรมชาติ Essential Oil และน้ำแอปเปิลแล้ว ก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้ Atomy คำนึงถึงเรื่องสุขภาพมากๆเลยครับ นอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบสารอันตราย 9 ชนิด เช่นตะกั่ว สารหนู รวมถึงการทดสอบจุลินทรีย์ว่ามีปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่อีกด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนใช้ Atomy Body Lotion กัน ให้ผิวที่ห่อเหี่ยวขาดชีวิตชีวาได้กลับมาตื่นเหมือนผม และสร้างผิวที่เรียบเนียนและงดงามกันอีกครั้งนะครับ สุดท้ายที่อยากฝากทุกคนก็คือ ผมคิดว่าผิวไม่ใช่สิ่งที่เราจะมองแต่เรื่องความงามเพียงเท่านั้น แต่ผิวก็คือสุขภาพ ผมพูดไปแล้วว่าสุขภาพก็คือผิวเช่นกัน ขอให้ดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเวลาเราไม่สบาย เราก็จะไปโรงพยาบาล อยากให้ทุกคนดูแลผิวด้วย Atomy Body Lotion สร้างผิวให้มีสุขภาพดีกันนะครับ เพราะผิวของทุกคนสำคัญ อยากแนะนำให้ทุกคนมาดูแลผิวกันนะครับ ผม Atomy Curator ลีอึนซังครับ